A Z C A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  Z C
Yaris Ative เนี่ย AZC Original ทำอะไรได้บ้าง
A Z C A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  Z C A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  Z C A Z C ต้องที่ A Z C ใครก็บอกกันว่าเจ๋งนี่แหละมีของดี
ใช้ดีบอกต่อวิ่งห่วยลงคืนเงิน
A Z C นี่แหละ A Z C ชื่อนี้รับประกันคุณก็น่าจะรู้ดี A Z C นี่แหละ A Z C รับประกันคุณภาพด้วยนะแจ่มการันตี A Z C นี่แหละ A Z C อยากแรงคุณก็รู้ต้องที่ A Z C แจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยที่นี่มันแจ่มวะแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยพวกคุณก็แจ่มวะแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยมาดูนี่แจ่มจัดแจ่มจัดชัดเจนบอกไปเลยว่าแจ่มสัส
ล้อสิบเจ็ดนะจ๊ะ
AZC เกิดมาจากโตโยต้าด้วยซ้ำนะครับ สายโตโยต้าครับ คลิปนี้สั้นๆ ไม่ยาวเกินไปครับ คนเรียกร้องมาเยอะว่านะครับ รวมให้ดูหน่อยว่า Yaris Ative เนี่ย AZC Original ทำอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือความสวยงามเนี่ยมันสวยได้สักแค่ไหนนะครับ ชุดแต่งนะมีหรือเปล่าเคยเห็นคลิปเนี่ยซึ่งจริงก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีคลิปรีวิวในเรื่องของ Ative ตั้งแต่ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆนะครับอย่างที่เราเห็นแล้วก็หนึ่งคันเนี่ยที่มีการใส่ชุดแต่งใส่ล้อนะครับอย่างคันนี้รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับในเรื่องความสวยงามมาพอสมควร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับคันนี้เราเลือกใส่เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคัน AZC Original นะครับในเรื่องของท่อนะครับที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าครับมีการ test แรงม้าแล้วนะครับยังคงรับประกันเหมือนเดิมนะครับรับประกันเหมือนเดิมคือใช้ดีบอกต่อวิ่งห่วยลงคืนเงินอันนี้เป็นนิยามของ AZC Muffler มาหลายปีแล้วที่คันนี้มันมีดีตรงไหนเริ่มต้นจริงๆเนี่ยเขามีก่อนหนึ่งคันนะที่มาทำแบบคันนี้นะครับคนที่แต่ง Yaris Ative สวยละผมยอมรับรถขับสบายประหยัดน้ำมันแต่ทุกคนเนี่ยใส่ล้อสิบห้าก็เล็กเพราะว่าตัวซุ้มเขาใหญ่มากส่วนใหญ่จะใส่กันเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับอย่างคันนี้เราเลือกเป็นล้อขอบสิบเจ็ด Wake Wheel โอ้โหแล้วลายอย่างโหดแหมคล้ายๆเฟอร์ผมเลยลายที่ออกแบบมาเหมือนล้อฟอสเลยครับแต่จริงเป็นล้อ flow forming น้ำหนักเบานะครับใส่ล้อขอบสิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นด้วยแรงม้าเขาน้อย ซี ซี เขาน้อยเกียร์เป็น ซี วี ที รถออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันจะ reflash ก็ไม่ได้นะครับเพราะรถเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาไม่สามารถ reflash ได้ในเครื่องยนต์ตัวนี้จะใส่กล่องลูกค้าก็บางคนก็ไม่กล้าแล้วก็ใส่ได้ก็เพียงแค่ถ้าอยากแรงน้อยๆก็คือมีท่อ AZC ก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับอีกสักนิดนึงก็คือคันเร่งไฟฟ้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนอกเหนือจากนี้ทำอะไรไม่ได้คันนี้ครับเขาของจริงของแท้นะฮะ AZC Turbo บอกนะทำไงก็ได้ผมเบื่อมากเลยรถผมหล่อมากแล้วใส่ล้อสิบเจ็ดก็หล่อแล้วนะครับเออเคยเห็นคันก่อนหน้านี้นะครับที่ใส่ล้อสิบเจ็ดแล้วนะทำเทอร์โบ ลงในช่องแอปดำเนี่ยโอ้โหแรงดีจังเลยไลฟ์สดหน้าเฟซนะเอ้ยถูกใจเดี๋ยวผมสไลด์รถมาให้น้าเลยครับชุดเต็มล้อลายเท่ๆนี่เบรกตรงรุ่นสตัดปรับเกลียวเน้นหนึบชุดแต่งรอบคันขอแบบมีสไตล์ไม่ซ้ำใครและที่สำคัญเซ็ตเทอร์โบให้ผมหน่อยเหมือนคันที่น้าเพิ่งไลฟ์สดไปจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเขาคือคันแรกของ Yaris Ative โอ้โหคันนั้นผมไลฟ์สดเดี๋ยวให้ดูครับว่าล้อขอบสิบเจ็ดเวลาวิ่งเนี่ยอัตราเร่งเป็นอย่างไรผมมีคลิปสั้นๆมาให้ชมกับเรื่องอัตราเร่งนะครับ
ล้อสิบเจ็ดเบรกโตยาริสเอทีฟจะรอดไหม โธ่ ใครใส่ยาริสล้อสิบเจ็ดวิ่งเป็นยังไงพิมพ์บอกผมหน่อยล้อเดิมเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะใส่ล้อใหญ่เนี่ยน้ำตาไหลนะแล้วคันนี้แม่งล้อสิบเจ็ดเบรกเบลเลอร์ กูจะใส่ล้อสิบห้ามาวิ่งก็ใส่ไม่ได้เพราะเบรกใหญ่คันนี้ AZC Turbo เอานะ เอานะ ไป ยาวไปโอ้โหยลื่นลื่น โอ้โหยลื่นลื่นลื่น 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 ล้อสิบเจ็ดนะจ๊ะลื่นลื่นโอ้โหยลื่นลื่นลื่น โอ้โหยลื่นลื่นลื่น โอ้โหเป็นไง เป็นไง ได้ปะ ติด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 ล้อนิดนึง ล้อสิบเจ็ดนะจ๊ะล้อสิบเจ็ดนะจ๊ะ ล้อสิบเจ็ดนะจ๊ะ ล้อสิบเจ็ดเบรกโตล้อสิบเจ็ดเบรกโต ยาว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 เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับฝาโปรงฝาโปรง ดูดูล้อดูล้อดูเบรก นี่เฮียล้อสิบเจ็ดเบรกโต นะครับล้อสิบเจ็ดเบรกโตดูงานครับ
ลองให้ดูสดๆครับ โอเคไหม แล้วงานโหแล้วดูงานผม งานสวยๆแบบนี้ครับ ดูคุณภาพงานด้วย จ่ายเจ็บจบ งานมันสวยนะ นะ นี่ นี่ไง เสียงหล่อๆเป็นไงสวยสะอาดเลี่ยมแรงลื่น แล้วลูกค้าไม่คุยเยอะเลยนะคนเนี้ย ไอ้อยู่ๆก็แบบพี่ผมทำมามาเลย คุยในไลน์ไอ้คุยในไลน์ไม่เหรอ
ในไลน์
โอเคไหมครับผมบอกแล้วฮะ โตโยต้าฮอนด้าจนตอนนี้ ยุโรป ถ้าชอบสไตล์ผมชอบคนทำรถแบบนี้ฮะ ทักมา ผมไลฟ์สดไปสองวันคันนี้มาเลยครับจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
แจ่ม แจ่มจัดแจ่ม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 
เริ่มกันแต่รถมาจอดวันแรกนี่ก็จัดรอบคันชุดแต่ง
AZC ต้องที่ AZC ใครก็บอกกันว่าเจ๋งนี่แหละมีของดี
เอ แซดซีคาร์บอน ล้อขอบสิบเจ็ดเวกวิลสตัดปรับเกลียว Silver Neo Max วัน
เอ แซดซี นี่แหละเอ แซดซีชื่อนี้รับประกันคุณก็น่าจะรู้ดี
เพราะคันนี้เนี่ยเน้นใช้ความเร็วแต่ก็อยากให้ปรับเซตแบบนุ่มนวลด้วยนะครับ
เอ แซดซีนี่แหละเอ แซดซีรับประกันคุณภาพด้วยนะแจ่มการันตี
และท่อเอแซดซี
เอ แซดซีนี่แหละเอ แซดซีอยากแรงคุณก็รู้ต้องที่เอ
ยกชุดปลายเป็นไทเทเนียมแท้นะครับเรียกว่าออกมาหล่อกันแบบนี้เลย
แซดซีแจ่ม เฮ้ยที่นี่มันแจ่ม แจ่มว่ะ
แล้วก็ชุดสำคัญคือ
พวกคุณ
เอ แซด ซี Turbo
เฮ้ยมาดูดิแจ่มจัดแจ่มจัดชัดเจนบอกไปเลยว่าแจ่มสัตว์แจ่มว่ะแจ่มว่ะเฮ้ยกูนี่แม่งแจ่มว่ะแจ่มว่ะแจ่มว่ะเฮ้ยพวกมึงก็แจ่มแจ่มว่ะแจ่มว่ะเฮ้ยมาดูดิแจ่มจัดแจ่มจัดชัดเจนบอกไปเลยว่าแจ่มสัตว์
ก่อนที่จะจบขอพูดอีกสักครั้งว่าล้อหล่อๆสำหรับ Yaris Ative มีอะไรบ้างไปฟังกันข้างในเดี๋ยวผมพาไปชมเชิญครับ เอาละครับเรามาคุยกันในเรื่องของของแต่งบ้างนะครับย้ำกันอีกทีว่าที่นี่นะครับมีทุกอย่างไล่กันมาเลยครับตั้งแต่เรื่องของล้อแม็กนะครับขอบ สิบห้า ขอบ สิบหก ขอบ สิบเจ็ด นะครับก็มีให้เลือกมากมายเพียงแต่ว่างานของเราจะเน้นเป็นในเรื่องของงาน flow forming นะครับนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของสตัดปรับเกลียวนะครับสตัดปรับเกลียวเนี่ยเราก็จะมีแบรนด์ชั้นนำนะครับที่ผมคัดมาแล้วว่าดีที่สุดคุ้มที่สุดไล่กันไปตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับไปจนถึงประมาณ สามหมื่น กว่าผมว่าแค่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของสตัดปรับเกลียวเบรกผมพูดราคาให้เลยนะงานที่จบพร้อมมีรับประกันเนี่ย สองหมื่นสามพันห้าร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อย สามหมื่นสองพัน สี่หมื่นห้าพัน และ ห้าหมื่นหกพัน แค่นี้พอสำหรับรุ่นนี้คือเจ๋งคือสุดนะครับนะเรื่องของท่อผมบอกเลยว่าโอ้โหมากมายหลายแบบแต่รุ่นนี้ตรงรุ่นนะครับขันน็อตใส่โป๊ะการันตีแรงม้าอย่างที่พูดไปแล้วในต้นคลิปนะครับเบาะฟิล์มเคลือบแก้ว car detailing แรปใส แรปสี โอ้โห แค่คิดยังคิดไม่ครบเลย เอาง่ายๆว่ารถหนึ่งคันมาที่ AZC ทำได้ทุกอย่างนะครับนะ เพราะนั้นยาริสอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้เพิ่งทำมาตั้งแต่รุ่น เอ ที เพราะจริงๆเนี่ย เอ ที เจ้าตัว สี่ ประตูเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ตัว ห้า ประตูแฮชแบ็กโอ้โห คนถามมาเยอะ จริงๆก็แต่งไปเยอะมาก ยิ่งตัวแฮชแบ็กเนี่ยทำกันมาตั้งแต่ติดเทอร์โบเฉยๆ ไล่ข้าง ไปจนถึงแปลงเกียร์กระปุก เราทำมาหมดแล้ว เพราะนั้นในเรื่องความแรง คุณไม่ต้องกังวลครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ AZC เกิดมาจากโตโยต้าด้วยซ้ำนะครับนะ เพราะฉะนั้นความชำนาญนะครับ ไม่ต้องคิดมาก คุณดูคลิปไปแล้วถึงแม้คลิปเนี่ย จะลงให้แบบไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า อยากรู้ต้องลองลอง step เบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ แค่ท่อนะครับ กับจูนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วถ้ายังไม่สะใจค่อยไปต่อลองชิมกันก่อนว่ามาที่นี่แล้วสุดแค่ไหนนะครับ ส่วนตรงนี้คลิปนี้ไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาดูความงามของเจ้าคันนี้อีกสักครั้งหนึ่งว่าหล่อแค่ไหนแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สงสัยคอมเมนต์ไว้ ผมตอบเองไปดูความงามของคันนี้กันต่อครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจ่มแจ่ม แจ่มจัด AZC ต้องที่ AZC ใครก็บอกกันว่าเจ๋งนี่แหละมีของดี AZC นี่แหละ AZC ชื่อนี้รับประกันคุณก็น่าจะรู้ดี AZC นี่แหละ AZC รับประกันคุณภาพด้วยนะแจ่มการันตี AZC นี่แหละ AZC อยากแรงคุณก็รู้ต้องที่ AZC แจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยที่นี่มันแจ่มวะแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยพวกคุณก็แจ่มวะแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยมาดูดิแจ่มจัดแจ่มจัดชัดเจนบอกไปเลยว่าแจ่มสัตว์แจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยกูนี่แม่งแจ่มวะแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยพวกมึงก็แจ่มแจ่มวะแจ่มวะเฮ้ยมาดูดิแจ่มจัดแจ่มจัดชัดเจนบอกไปเลยว่าแจ่มสัตว์